One two three four.
คุณแม่คะเดียทำได้แล้ว
โอ้ยเรื่องง่ายๆแค่นี้ยังทำไม่ได้เลยแล้วที่อาจจะมีผัวกันก็ยังไม่รู้หรอกนะว่าใครจะชนะเกมนี้ยืนดีๆกันสิ ลูกคิวกากบาท แค่นี้ก็ทำไม่ได้ <laughs> แล้วอย่าลืมนะจ๊ะถ้าพวกเธอเธอเธอจ่ายมาหนึ่งหมื่นบาทนะจ๊ะ <laughs> เอาล่ะเอาล่ะ ฟังทางนี้เกมต่อไปก็คือกินมะม่วงโดยการแกะไม่ให้ใช้มือ
คุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะเพราะว่าหนูเนี่ยชอบใช้มือแบบปรบมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงฉันก็ชนะอยู่แล้วเพราะฉันเนี่ยชอบใช้ปาก
เดี๋ยวไอ้พวกขี้โม้ ฉันต้องชนะเพราะว่าฉันอ่ะจะขยี้ลูกไม่ให้แหลกไปเลย
เอาล่ะ เตรียมตัวนกหวีด
โอ้ อืม อืมเออ
อีสกปรก งั้นฉันไม่ใช้มือฉันแกใช้ให้หน่อยดิ
เฮ้ยอะไรเนี่ย ว้ายว้ายแล้วแล้ว
ไอ้บ้า แต่ว่าเอาหาพี่กันดีกว่าแกไป
ทำไมไม่หมดสักทีเนี่ย
เอาล่ะจะประกาศผู้ชนะเลิศการแข่งขันแล้วนะจ๊ะผู้ชนะก็คือ ก็คือ
คือน้อง
คือ ไอเดียจ้า
เป็นได้ยังไงอ่ะขี้โกงจังเลยไม่ยอมแพ้
เอาล่ะเดี๋ยวจะเป่านกหวีด ให้ไปพักกันนะจ๊ะเตรียมตัว
แพ้อีกแล้ว พี่ไอคิวรอหนูด้วยพี่ไอคิวจ๋าอย่านะ พี่ไอคิว
เกมการแข่งขันนี้ยกน้ำหนักข้างละห้าสิบกิโลใครยกได้เป็นผู้ชนะจ้ะเริ่มได้
ฉันก่อนละกัน
จะไปเลย แกมันอ่อนหัดของจริงฉันจะสู้เพื่อพี่ไฮคิว
เหม็น ทำไมเหลืองขนาดนี้เนี่ย
อย่าอยู่ใกล้กันนะ
หัดไปกินน้ำเปล่าไปเยอะบ้างดูฉันดูฉันเป็นตัวอย่างพวกแกอะ
โอ้ยแกตัวเล็กขนาดนี้จะยกไหวยังไงเนี่ย
จริงทำอะไรได้ล่ะ
ผอมๆแค่นี้จะไปทำอะไรได้ไม่มีแรงหรอกโอ
ใช่ เออ้ ได้ไงเนี่ย
เกมนี้ตัดสินให้
แขนหรือเล็กเนี่ย
ไอเดียชนะจ้ะ
อีกแล้วอ่ะ
ใช่ไม่พอเป้าขาดอีกโอ้
เปียกไปหมดเลย
เกมสุดท้ายที่จะรู้ว่าใครเป็นผู้ชนะ แล้วก็ได้ ลูกคิวของแม่ไปเป็นผัว
พร้อมแล้วค่ะ
จ้าต้องเป็นฉันต้องเป็นฉัน
เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะฟังกติกานะจ๊ะกติกามีอยู่ว่าลูกคิวส่งแว่นมาให้แม่สิ
นี่ครับแม่
แว่นเอามาทำไม
จะต้องใส่แว่นตาอันนี้แล้วก็เข็นรถเข็นข้ามไปต้นไม้ใหญ่
โอ้ แค่นี้เองโอ้
เดี๋ยวก่อนผู้ชนะเลิศจะได้ทั้งลูกชายสุดหล่อ
โอ้
พร้อมกับเงินสามแสน แต่แต่แต่ ถ้าใครแพ้ กติกา คนละหนึ่งหมื่นจะต้องเป็นของแม่
เอ้า
โอ้ ชิวๆชนะชัวร์ไม่เป็นไรหรอก
เออยังไง
ยังไงก็
ใครจะเริ่มก่อน
หนูจ้ะ
เออ
งานง่ายๆแค่นี้ใส่แว่นแล้วข้ามไปฝั่งนู้น
อะไรของแกกลัวอะไรหรอ นี่ดูฉัน ไอเดียไอเดียแกเอาไปเลยไม่อยู่แล้วเว้ย
โอ้ยไอสองคนนี้นี่อยากจะยอมแพ้แกก็ออกจากการแข่งขันไปเลยฉันชนะเองก็ได้
แกเห็นเหมือนฉันใช่ไหมอะ
เห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหม
เห็นแล้วรออะไรไปสิ
ขาฉัน มันไปไม่ได้เอ้ย
โอ้ ยรอเลยรอว้าย
ไปไม่อยู่แล้ว
กลับมาได้แล้ว ป่านนี้สามคนมันก็คงชดใช้กรรมไปแล้วแหละ ลูกคิว เอาเงินไปเก็บ
นั่งลงสิเดี๋ยวผีมา
โอ้ยนั่งลงเลยเราโอ้ยนั่งไงป้ากับรถเข็นมาแล้ว
รถเข็น แล้วทำไมป้าเป็นฝ่ายเข็นรถเข็นมาเองล่ะ
โอ้นั่นน่ะสิ
จะบอกนะว่าเป็นแผนการในป้านั่นน่ะ
เออ
ฉันว่าใช่แน่ๆเลยอีป้ามหาภัยเนี่ยต้องหลอกเอาเงินพวกเราสามหมื่นคนละหมื่นหมื่นหมื่นโดนต้มจนเปื่อยแล้วไหมล่ะ
แล้วก็เอาไอ้ลูกชายหน้าจืดกับเงินสามแสนมาล่อพวกเรา
นั่นน่ะสิ ฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะเสียบตั้งหมื่นหนึ่งเนี่ยสามหมื่นเลยไปเร็ว
ไอ้ป้า
แม่
แม่
ก็จะไปเรียกมันว่าแม่ทำไมฮะแบบเนี้ยมันต้องเรียกว่ามนุษย์ป้ากับไอ้ลูกชายหน้ามนอ่ะป้าสองคนอ่ะแอบหลอกลวงต้มตุ๋นพวกฉันใช่ไหมฮะแบบเนี้ยมันใช้ไม่ได้มาต้มกันจนเปื่อยแบบนี้เนี่ยสามหมื่นของพวกฉันเอาคืนมา
พวกเธอจำไม่ได้แล้วเหรอ ว่าทำอะไรไว้อะ
ทำอะไร
แกตูมยังอ่ะ
ตูมแล้วจ้า
เป็นไงเพิ่งทำมาเอง เงินเยอะมาก
นั่นสิ
พวกแก คิดแบบฉันป่ะ
ฉันคิด
ฉันก็คิดเหมือนแกนั่นแหละ
จัดการ
ไป
จะไปไหนจ้าไอ้คนพิการ ได้ข่าวว่าเงินเยอะไม่ใช่หรอแบ่งเลยดี จะไปไหน
จะไปไหนจ้า
หนีไปไหนไม่รอดหรอกเงินแกเอามานี่
มานี่
มานี่มานี่โอ๊ย
ไป
โอ๊ยเอามานี่โอ๊ย ไปเอาเงินมา ไปกันแล้วคนเห็นไป แม่ แม่จ๊ะ พวกฉัน กราบขอโทษแม่ด้วยนะจ๊ะที่ผ่านมาหลังจากที่พวกเราทำแบบนั้นลงไปพวกเราอยู่กันโดยไม่มีความสุขมาตลอดเลยนะจ๊ะพวกเราไม่รู้เลยว่าสิ่งที่พวกเราทำอ่ะจะทำให้เวรกรรมมันตามพวกเรามาทัน แม่รู้ไหมจ๊ะว่าเงินที่พวกเราขโมยมาก็โดนโจรขโมยต่อไปอีกทอดหนึ่ง พวกเราทำผิดไปโดยที่ยังไม่ได้ใช้เงินสักบาท ตอนเนี้ยพวกเรารู้แล้วจ้ะว่าสิ่งที่พวกเราทำอ่ะทั้งบาปแล้วก็สูญเปล่า แม่ให้อภัยพวกเราเถอะนะจ๊ะพวกเราสัญญาว่าพวกเราจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
เอาเป็นว่าฉันกับหลานอามให้อภัยพวกเธอก็แล้วกันนะ ที่ผ่านมาฉันก็ทำบุญให้อามไปเรียบร้อยแล้วต้องเข้าใจก่อนนะบ้านเมืองมีขื่อมีแปร กฎหมายเขาก็มีบทลงโทษ ถ้าพวกเธอยังขืนทำแบบนี้อีกพวกเธอก็จะต้องเข้าคุกเข้าตารางสักวัน
เข้าใจแล้วจ้ะพวกฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว ขอโทษจริงๆนะจ๊ะแม่ ต่อไปเนี้ยฉันไม่เอาด้วยกับพวกแกแล้วนะฉันสำนึกผิดแล้ว แกล่ะ
รู้สึกผิดแล้วจ้า
ไปกลับกันเถอะพวกเรา
ตำมะม่วงมาละเจ้า ตำมะม่วงกับเจ้า พี่ตำมะม่วงกับเจ้า <coughs> ตำมะม่วงมาแล้วค่ะ ตำมะม่วงน้องน้ำคนงามมาละเจ้า ตำมะม่วงกับเจ้าพี่เจ้าตำมะม่วงกับเจ้า
ตำมะม่วงเหรอจ๊ะ
แม่นเจ้า
โอ้ยดูท่าทางน่ากินจัง ตำมะม่วงถุงหนึ่งจ้ะ
ได้ค่ะเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มดีเจ้า
เออเอาเผ็ดหน่อยก็ได้จ้ะ
ได้ค่ะงั้นรอสักครู่นะคะ
จ้ะ
เชิญนั่งด้วยกันก่อนค่ะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ได้แล้วจ้ะทั้งหมดสี่สิบบาทจ้ะ
แบงค์พันนะจ๊ะ
ได้จ้ะสักครู่นะคะ คุณพี่เงินทอนค่ะเงินทอนค่ะคุณพี่ เงินทอนค่ะคุณพี่คะคุณพี่เงินทอนค่ะ
หนูเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ หนู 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 หนูเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ หนู หนูไม่เป็นไรใช่ไหม
คุณพี่ลืมเงินทอนค่ะ
หนูหนูหนูอย่าเป็นไรนะ หนู อ้าช่วยด้วย ช่วยด้วยก็ถูกรถชนจ้า หนู หนู ช่วยด้วย
สวัสดีจ้ะคุณนาย
หายแล้วเหรอจ๊ะ
หายแล้วจ้ะ วันนี้ฉันกับลูกอ่ะจะมาขอบคุณคุณนายจ้ะที่ช่วยเรื่องค่ารักษาพยาบาลลูกฉันนะจ๊ะ ถ้าไม่ได้คุณนายนะฉันสองคนก็ไม่รู้ว่าจะเอาเงินที่ไหนมารักษาพยาบาลลูกฉันเลย
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะเพราะว่าจริงๆก็ถือว่าช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ฉันน่ะไหนๆก็มาละ เห็นว่าค้าขายไม่ได้อยู่หลายวันอันนี้จ้ะ ฉันให้เงินช่วยเหลือเป็นการตอบแทนนะ
ฉันไม่เอาดีกว่าจ้ะคุณนายคุณนายเอาคืนไปเถอะค่ะ
ทำไมล่ะจ๊ะ
แค่คุณนายอ่ะ ดูแลลูกฉันเป็นอย่างดีอ่ะฉันก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงแล้วจ้ะ
อืม แล้วอย่างนี้จะทำไงต่อล่ะจ๊ะเนี่ยดูท่าทางอ่ะจะหาบเร่ต่อไหวหรอ
ช่วงนี้ฉันก็คงหยุดพักไปก่อนปกติแล้วลูกสาวฉันน่ะเป็นหลักในบ้านคอยหาบเล่ขายตำมะม่วงแทนฉัน เพราะว่าตอนนี้ฉันเป็นโรคหัวใจยกของหนักก็ไม่ได้อะจ้ะ คงต้อง พักไปก่อนนะจ๊ะคุณนาย จนกว่าลูกฉันจะหายดีเนาะลูกเนาะ
อืม เอาอย่างนี้ไหมจ๊ะ แถวหน้าหมู่บ้านฉันเนี่ยมีตลาดนัดเป็นชุมชนเลยนะถ้าทางจะขายของได้แต่ฉันน่ะไม่แน่ใจนะว่าพื้นที่มันยังว่างอยู่หรือเปล่า เอาเป็นว่า ฉันให้เปิดร้านตำมะม่วงที่หน้าบ้านฉันไปก่อนละกันนะ
หน้าบ้านคุณนายเนี่ยนะคะ
จ้ะฉันไม่คิดค่าเช่าด้วยถือว่าเป็นการช่วยตอบแทนไปก็แล้วกัน
จริงๆใช่ไหมจ๊ะคุณนาย น้ำต่อไปนี้ลูกไม่ต้องหาบเล่กลางแดดอีกแล้วลูก
จริงจ้ะแม่
งั้นฉันสองคนขอตัวกลับก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณจ้ะคุณนาย
ดีจังเลยแม่
ไปเลย ไปแล้วนะไปลูกไป
ค่อยจ้ะ ดีจังเลยนะแม่ มาแล้วจ้ะแม่
เอาวางเลยลูก
โอ้โหแม่ แต่งตัวซะสวยเลยนะจ๊ะ
แหม เราอะมาขายตำมะม่วงดูสิบ้านหรูขนาดเนี้ย จะมาแต่งตัวแบบแม่ค้าหาบเล่ได้ไงน้ำ
อื มป่ะเดี๋ยวหนูช่วยเตรียมของ
มามามาเลย อ้าวตำมะม่วงจ้าตำมะม่วงจ้า
อือหื อป้าขายอะไรเนี่ย
ตำมะม่วงจ้าเห็นมันขายอะไรจ้า
แล้ว หืมแล้วโอ้โห แล้วป้าใช้แรงงานเกินไปไหมเนี่ยดูสิแผลเต็มเนื้อเต็มตัวยังใช้แรงงานอีกน้องสาวจ๊ะถ้าไม่อยากใช้แรงงานกับป้าแก่ๆแบบนี้มาอยู่กับพี่นะพี่อะเลี้ยงดูอย่างดีเลยยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมมาอยู่ด้วยกัน
หยุด นี่ลูกสาวฉันนะน้ำเข้าบ้านลูกอย่าให้ไอ้แมลงเม่าแถวนี้มันมาแทะเอาลูก
ได้จ้ะแม่
<laughs> สวัสดีครับแม่สะใภ้
ฉันไม่อยากมีลูกเขยเว้ยจะเอาอะไรว่ามา
แล้ว เมนูเมนูก็ไม่มีบอกขายแล้วมั้งเนี่ย
ดูนี่ เมนูอยู่ที่ปากตำมะม่วงอย่างเดียวอ่ะโลกมันไม่จำหรอกจ้าอย่างแรกตำแมงม่วง
ฮะ ตำแมงม่วง
เมนูที่สองตำม่วงแห นม
มีแหมีนม
เมนูที่สามตำมะม่วงหมูกรอบเค็ม
บรา หมูกรอบเค็ม
เมนูสุดท้ายตำแตงม่วง
จัดมาเลยป้าไม่ลงไม่รอมันอยากลองไม่ได้ทุกอย่างเลยจัดมาเลยเดี๋ยวนั่งรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาสักเมนู
เอาอะไรนมนมนะชอบนมอ่ะ
ตำแหน
อ๋อจัดเลยนะแห่นม
ม ไปรอเลยจัดให้
ขอนั่งมองป้าดูแหนดูนมหน่อยสิ
ได้รอแป๊บหนึ่ง ได้แล้วจ้ะตำม่วงแหนม
หุยแล้วอะไรคือแห่นมอ่ะ
นี่อะไร
เนี่ยเหรอ
เออ
แหนม
เออแหนมสะกดยังไง
สระแอหอหีบนอนหนุ่มมอม้า อ๋อ ถึงว่าเป็นแหนมนี่เอง
เอ อไหนพูดสิ
แห่นม
เออกินให้อร่อย
จ้า ถึงว่าภาษาไทยเราได้เกรดหนึ่งเนี่ยมันเป็นสะกดอย่างนี้นี่เอง อืม อ่ะ ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวกลมกลมบวกความอร่อยของแหนม ป้าอุ๊ย แม่สะใภ้เท่าไหร่จ๊ะ
พูดจาไม่เข้าหูก็ตรงนี้แหละ ว่าแต่อร่อยไหม
<laughs> อร่อยมากเลย
ป้าดีใจ
เท่าไหร่จ๊ะ
ราคากันเองสี่สิบ
สี่สิบ โอ้โหทั้งแปลกใหม่ create ขนาดนี้สี่สิบบาท
ป้าก็ต้องขายชนิดที่ว่าแม่ค้าอยู่ได้ลูกค้าก็อยู่ได
อืม อ้ืมนี่แหละช่วยเหลือเกื้อกูลสังคมต้องการแบบนี้
แน่นอนป้าเป็นคนที่คนสังคมต้องการ
อ่ะ shake hand
เนี่ยผู้คนน่ะชอบคิดว่าอยู่บ้านหรูแล้วจะต้องขายแพงป้าขายราคาแค่นี้แหละวันหน้าจะได้มากินป้าอีก
อืมจ้ะวันหน้าเจอกันแน่นอน
จ้าขอบใจนะ
ไปแล้วนะ ขอหน่อย
แถมยังดีเว้ย
อยู่ตรงไหนเนี่ย
อุ๊ยลูกค้าหนูหนูจ้า หนูจ้า ตำมะม่วงไหมจ้า
อยู่นี่เหรอ
ทางนี้จ้ามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
หนูอะไรตัวใหญ่เบ้อเร่อเฮ้อ ห
อืมู
หาเจอจนได้ร้านป้าอยู่นี่นี่เองขายในบ้านหลังใหญ่แบบนี้เลยเหรอจ๊ะหนูตามมาเนี่ยกว่าจะหาเจอเห็นเขาลือกันอะไรตำแมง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  แมง
อ๋อตำแมงม่วง
แมง นั่นเลยค่ะหนูจะมาชิมวันนี้
ได้นั่งรอเลย
จัดให้หนูเด็ดๆเลยนะคะ
เอ้ยจัดไปนั่งเลยตำแมงม่วง มาแล้วจ้า
โอ้
นี่
ตำอะไรนะป้า
ตำแมงม่วง
ตำแมงม่วงน่ากินมวกมวกเลย
อืมนี่ไม่คิดจะถามเหรอว่าทำไมมันถึงต้องตำแมงม่วงอ่ะ
หืม อืมยังไม่ได้คิดแต่ว่า มันไม่ใช่ลูกแมงสาบใช่ไหมเนี่ย
<laughs> โปรตีนเยอะดี
ฮะ
เว้ยล้อเล่นเนี่ยเป็นแมลงธรรมชาติกินได้
อืม ไปป้าไปขายของหนูจะกิน อืม ป้า
จ้า
เก็บตังค์จ้า
อร่อยจนลุกมาจ่ายเงินไม่ไหวเลยไงเรา
โอ้ยมันอิ่ม เท่าไหร่
สี่สิบ
ฮะสี่สิบ
ฟังไม่ผิดสี่สิบ
สี่สิบบาทนี่ค่าแมลงยังไม่ได้เลยนะเนี่ยป้า
เอานะป้าก็ขายเอาช่วยๆกันลูกค้าเยอะป้าก็พอมีกำไรเอามาสี่สิบ
หนูจะบอกให้นะหนูจะไม่ไปผ่าประกาศหรอกว่าร้านป้าอร่อยหนูจะให้มันเป็นร้านลับๆของหนูเพราะหนูจะมาแอบแซ่บทุกวันเลย
ไปเถอะกลับไปเลย
ป้าพรุ่งนี้เตรียมแมงนะ
โอ้ย คุณหนูมิวดีใจจังเลยค่ะ
หนูก็หาป้าตั้งนานแน่ตั้งแต่ป้าไม่ได้ไปเดินหาขายนะ คิดถึงตำป้าที่สุดเลย
ลูกค้าแฟนพันธุ์แท้
ก่อนหนูจะหาป้าเจอนะแทบพลิกแผ่นดินอย่างนี้เลย
แฟนพันธุ์แท้
งั้น หนูเอาตำเหมือนเดิมเลยค่ะ
ตอนนี้ป้า คิดเมนูใหม่ๆได้ตั้งเยอะเลยตำมะม่วงเดิมๆอ่ะมันเพี้ยนๆไปแล้วค่ะคุณมิว
วันนี้ป้ามีอะไรมาแนะนำอยู่บ้างคะ
ตำหมูกรอบเค็มค่ะ
ตำหมูกรอบเค็มนี่ป้ามีหมูกรอบด้วยเหรอเนี่ยงั้นจัดมาให้มิวเลยหนึ่งจานค่ะ
จัดไปค่ะ คุณมิวนั่งรอนะคะ
ได้ค่ะ
มาแล้วค่ะคุณมิว
โอ้ ป้าแล้วหมูกรอบอ่ะ
คุณมิวคะคุณมิวดูดีๆสิคะตำม่วงหมูกรอบเค็ม
ตำม่วงหมูกรอบเค็ม
อันนี้ป้าทำพรีเมียมให้คุณมิวเลยนะคะเนี่ยลองชิมดูนะคะคุณมิว
ป้าไก่คิดเงินเลยจ้า
คุณหนูมิววันนี้ ป้าไม่คิดตังค์หรอกค่ะคุณหนูมิวอุตส่าห์ตามหาป้าดูสิป้าจะร้องไห้แล้วเนี่ย
เรื่องเนี้ยต้องลงโซเชียลแน่นอน ดัง
ดังดังดัง
ดังดังดังอย่างนี้เลยค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณหนูมิว
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวหนู ลงให้แน่นอนค่ะโพสต์ลงโซเชียลเลยค่ะ
เฮ้ย น่ารักจริงๆ กินตั้งแต่หาบเล่เลย
ป้า
เอ้ย
เอาเหมือนเดิมจ้ะ
อามเอ็งไม่เบื่อหรือไงเนี่ยไอ้ตำแตงม่วงเนี่ยกินทุกวัน
มันดีต่อสุขภาพนะป้า
จ้าพอสายเขียวเออรอแป๊บนึงใส่ถุงใช่ไหม
ใช่จ้ะ
อ่ะรอแป๊บรอแป๊บยืนรอเลยนะ มา โอ้เดี๋ยวหาถุงก่อน
ฉันเปลี่ยนใจแล้วใส่จานดีกว่า
ใส่จาน
เดี๋ยวฉันยืมจานไปก่อนนะแล้วก็ตังค์อะแปะไว้สิ้นเดือนเหมือนเดิมเดี๋ยวฉันจ่าย
สิ้นเดือนอีกแล้ว
โอ้ป้าเออเออน่าเอามาเถอะ
เอออ่าอ่าป้าบริการทุกระดับประทับใจอยู่แล้วตำแตงม่วง
น่ากินสุดๆไปเลยป้า
แน่นอนน่ากินเหมือนป้าเลยนะ
เอามา
สิ้นเดือนมาจ่ายด้วยนะ
ได้
แล้วอย่าลืมมาจ่ายป้าด้วยล่ะ
ครับ
แม่จ๋า
อ้าวน้ำมือตัวแม่เหม็น
ไม่เหม็น
วันนี้ไม่ไปเรียนเหรอลูก
วันนี้หยุดจ้ะแม่
แล้วจะมาช่วยแม่ละสิ
ใช่จ้ะแม่เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยลูกตั้งแต่เราไม่ต้องไปหาขายตำมะม่วงอะนะแม่สบายขึ้นเยอะเลย
จริงจ้ะถือเป็นบุญคุณของเราจริงๆเนาะ
อืมคุณนายเขามีบุญคุณกับเราจริงเขาช่วยเหลือเราไม่งั้นน่ะหนูคงไม่ได้กลับไปเรียนแน่เลย
จริงจ้ะแม่
และอีกอย่างนะตั้งแต่แม่ขายสบายๆเนี่ยนะ แม่อาการโรคหัวใจไม่กำเริบเลยลูก
อุ้ยดีจังเลยจ้ะเห็นแม่มีความสุขในการขายของหนูก็ดีใจค่ะ
ตั้งใจเรียนล่ะ
ได้สิจ้ะ
เรียนจบอ่ะจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมาขายตำมะม่วงแบบแม่
ได้เลยจ้ะงั้น
อ้าวคุณนายสวัสดีค่ะ
หวัดดีจ้า
วันนี้กลับเร็วจังเลยค่ะ
พอดีเลิกประชุมเร็วอ่ะ
อ๋อ
นี่ฉันน่ะได้ข่าวว่าร้านตำมะม่วงที่เนี่ยล่ำลือกันทั่วหมู่บ้านเลย ว่าอร่อยนักอร่อยหนาขนาดแม่ค้าในตลาดฉันไปซื้อของเขายังชมเลย
หืมก็ได้คุณนายละค่ะหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยฉันสองคนแม่ลูกสบายขึ้นเยอะเลยค่ะ
หายดีแล้วใช่ไหมจ๊ะ
หายดีแล้วค่ะ
นี่ฉันน่ะว่าจะชวนเธอสองคนแม่ลูกอ่ะมาช่วยฉันหน่อยฉันกำลังจะขยายเปิดธุรกิจทางด้านอาหารน่ะ อยากจะได้เมนูตำมะม่วงอ่ะไปเป็นเมนูเด็ดประจำร้านเราก็ชวนเธอแม่ลูกสองคนไปเป็นหัวเรือใหญ่ในการคุมร้านให้ฉันนะลองตัดสินใจดูนะจ๊ะ
ป้าอุ๊ย แม่สะใภ้สวัสดีครับวันนี้เอาเหมือนเดิมนะ
จ้าตำม่วง
แห่นม
เอ้ยจัดปะน้ำช่วยช่วยแม่ลูก
เออแต่ป้าครับ
คะ
ผมคิดคิดดูแล้วอ่ะผมอยากซื้อสูตรตำมะม่วงของป้าเอาไปขยายสาขาทั่วประเทศแต่เรื่องเงินป้าไม่ต้องห่วงนะ ผมอ่ะจ่ายไม่อั้นป้าอยากได้เท่าไหร่ป้าพูดมาเลย
คือป้าคงขายคุณไม่ได้หรอกค่ะ
ฮะ ทำไมอ่ะ นี่ถ้าไม่ติดว่าฝีไม้ลายมือป้าเด็ดเนี่ยผมไม่งอป้าเลยนะป้าอยากได้เงินเท่าไหร่อ่ะป้าพูดมาผมจ่ายให้ไม่อั้น
เงินน่ะมันไม่สำคัญสำหรับป้าหรอกค่ะสำหรับป้าใจสำคัญกว่า คุณผู้หญิงท่านนี้ มีบุญคุณกับป้ามากคุณดูสิป้าเขียนป้ายว่าไงคะ
ตำมะม่วงสำนึกบุญคุณ
ใช่ แล้วคุณจะให้คนอย่างป้ามาเนรคุณคนได้ยังไงในเมื่อคุณผู้หญิงท่านนี้เขาเป็นคนให้โอกาสชีวิตป้าไม่ต้องไปหาบเล่ขายตำมะม่วงอ่ะ คุณเข้าใจป้านะ
ผมเข้าใจครับแต่ว่า แหนมเอาเหมือนเดิมนะ
ได้ค่ะ เชิญนั่งเลยค่ะ คุณผู้หญิงคะฉันน่ะตัดสินใจแล้วค่ะว่าฉันน่ะจะช่วยคุณผู้หญิงค่ะ
ขอบใจมากเลยนะ อย่างน้อยอ่ะฉันสะดุดชื่อตำมะม่วงสำนึกบุญคุณฉันคิดไม่ผิดเลยนะที่ช่วยเหลือหนูไว้ในวันนั้นน่ะทำให้ฉันน่ะมีธุรกิจใหม่ในวันนี้ต้องขอบคุณแม่ลูกทั้งสองคนด้วยนะคะ
เราสองคนนะต้องขอบคุณคุณผู้หญิงมากกว่าค่ะเพราะคุณผู้หญิงอ่ะเป็นผู้ให้ก่อนค่ะ
อย่างน้อยฉันก็
ป้า
อ้าว
หนูเอา ตำอะไรนะ
แมงม่วง
แมง ใช่ รอที่โต๊ะนะ
ของคุณมิ้ว
ตำม่วงหมูกรอบเค็มค่ะ
ได้เลยค่ะอันนั้นตำม่วงแห
แหนม
น มวันนี้ป้าจะบอกว่าป้าเพิ่งคิดเมนูใหม่มา
เมนูอะไรคะ
ตำม่วงถาด
โอ้ยเอาเอาเอาซื้อซื้อซื้อเอา
เอาอย่างนี้นะจ๊ะเพื่อเป็นการฉลองในฐานะที่เราจะเป็นหุ้นส่วนกัน ฉันขออนุญาตเลี้ยงลูกค้าทั้งโต๊ะนี้ทั้งสามคนเลยได้ไหม
เย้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 
มาลุย น้ำแกะขนมจีนเลยลูก มาแล้วจ้า
น่ากินสุดๆ
เนี่ยแหละเป็นเมนูใหม่ของเราตำม่วงถาดจ้า
เดี๋ยวนะคะในฐานะที่เป็นเจ้าภาพขอจ้วงประเดิมก่อนนะคะ
เชิญจ้า
เต็มที่เลยค่ะทุกค
อ่าประเดิมก่อนนะคะ
น
หอมมากอะ
โอ้ย ประธานเปิดแล้วกรรมการลุยได้
ซัดเลยนะคะ
โอ้ย อืม
ขออีกจานได้ไหม
จัดป้าสิบจานเลย